ไปติดตามกันที่ทางด้านของกองทัพภาคที่ 2 ค่ะ ได้มีการจัดการประชุมทางไกลแถลงผลการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ค่ะ ของศูนย์การปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้นะคะเมื่อเวลา 13:30 น.ค่ะที่ห้องประชุมกองทัพบกภาคที่ 2 ค่ะได้มีการประชุมผ่านระบบการติดต่อการสื่อสารของกระทรวงมหาดไทย ระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดทั้ง 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในความรับผิดชอบของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 2 และแม่ทัพภาคที่ 2 ค่ะและก็รวมไปถึงผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 2 ซึ่งก็ติดภารกิจนะคะโดยมีทางด้านของพลโทชวลิตชุนประสานค่ะแม่ทัพน้อยที่ 2 และก็รวมไปถึงรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 2 เป็นประธานในการประชุมค่ะ นอกจากในวันนั้นนะคะยังมีทางด้านของคณะทำงานของศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปนะคะของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะจำนวน 4 ท่านได้เดินทางมาร่วมนะคะในการดำเนินการในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำโดยพลโทสุภเลิกขาไม้แก้วซึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะพลตรีสุรชัยประชุมญาติค่ะรองหัวหน้าคณะทำงานพันเอกประสิทธิ์ชัยชินวงศ์นะคะซึ่งเป็นคณะทำงานและพันเอกชาญวิทย์ทองพลับค่ะซึ่งเป็นเลขานุการคณะทำงานได้มีการมาร่วมในการประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะทางด้านของหัวหน้าคณะทำงานศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะยังได้กล่าวถึงจุดประสงค์ที่มาในครั้งนี้เพื่อเป็นการนำเอานโยบายของหัวหน้าคสช.มาเน้นย้ำให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดและยังเน้นย้ำนะคะถึงการบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายโดยมีทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บูรณาการค่ะให้ทุกภาคส่วนในจังหวัดนะคะได้มีการเดินหน้าในการทำงานร่วมกันและแสดงถึงความสามัคคีเพื่อเป็นการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นภายในประเทศส่วนในเรื่องของการออกมาต่อต้านนะคะของการปฏิบัติงานของคสช.พบว่าประชาชนทางภาคอีสานค่ะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจากที่ทางด้านของกอรมนภาค 2นะคะได้มีการเข้าไปรายงานก็ไม่มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงค่ะซึ่งการปรองดองก็ยังคงเดินหน้าไปได้ด้วยดี